สวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้เราจะมาบอกเหลี่ยมแม่นๆนะสำหรับมือใหม่นะ นั่นคือสี่เหลี่ยมตบสยบมารท่านผู้ชมนี่ครับสี่เหลี่ยมตบสยบมารของผมนะครับเริ่มต้นด้วย78เนี่ย7/8 3/4ครับ5/8ครับ แล้วก็ครึ่งใบ นี่คือเหลี่ยมของผมนะครับแต่ถ้าเป็นเหลี่ยมสากลเนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้ครับ78ไม่มี58ก็ไม่มีครับเหลี่ยมสากลจะมีแค่ฟู3 4ครึ่งใบไปเลยนะฮะเหลี่ยมสากลมีแค่นี้ นะฮะที่เหลือหายไปไหนอ๋อเขาจะหมายถึงว่าเกือบเต็มใบก็คือ78นะฮะอันนี้ก็3 4บาง เห็นไหมครับเป็น58แล้วก็ครึ่งใบเนี่ย แล้วก็1/4ครับเนี่ยเหลี่ยมสากลมีแค่นี้ครับ1/4ฟู3 4 3/4เนาะครึ่งใบ แล้วก็1/4นี่เหลี่ยมสากลนะครับส่วนเหลี่ยมผมเอา1/4ออกครับ ผมใส่นี่เข้าไปแทนนะ7/8กับ5/8นี่ผมใส่แค่นี้พอแคบกว่าหน่อยนึงนะครับอ่ะอันนี้เหลี่ยมฟูไม่ต้องรู้ละเอาออก เหลี่ยมฟูเอาออกนะครับ ลูกแรกครับ7/8ผมจะใช้กลางขาวก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวใช้ขอบขาวให้ดูนะครับคือจะใช้ให้ดูทั้งสองอย่างนะครับ กลางขาวหมายความว่าอะไรเราจะเอากลางขาวครับไปโดนตรงนั้น ใช้กลางขาวเป็นสัดส่วนไปโดนนะครับดูนะครับกลางขาวไปโดนจุดนั้นนะครับคือจุด7/8นะครับ7/8นะครับ ลูกแรกก็ไม่ลงไล่ซัด กูนี่แม่ง เป็นเอกลักษณ์จริงๆนะฮะ <laughs> จำไว้ครับ7/8จะตรงกับจมูกนะฮะขาวตรงกับจมูกนี่เลข7/8นะครับเอาแทง7/8ครับนิ่งๆนะเวลาแทงหยุดหน้าครับหยุดหลังทุกครั้งถ้าไม่หยุดหลังจะไม่ลงนะครับ หยุดหลังทุกครั้งนะครับ7/8นะครับ นั่นนะ7/8นะครับ ต่อไปเป็น3/4นะครับ3/4ครับใช้กลางขาวนะครับไปโดนตรงนั้นนะผมขึ้นกราฟิกให้เห็นไหมคุณต้องเอากลางขาวไปโดนตรงนั้นให้ได้นะครับ ก็คือ3/4นะครับ ต่อไปครับ เป็นลูก5/8ครับ5/8แทงตรงไหน นั่นแหละครับใช้กลางขาวเหมือนเดิมครับโดนตรงนั้นนะเอากลางขาวโดนตรงให้ได้นะครับ5/8นะครับ อย่าลืมนะฮะมันคือลูกกลางขาวนะเอาลูกต่อไปคือ ครึ่งใบแล้วนะครับ ครึ่งใบเอาไปโดนตรงไหนโดนตรงนั้นครับ เห็นไหมเอากลางขาวไปโดนขอบสีครับเอากลางขาวไปโดนขอบสีนะครับจะเป็นครึ่งใบนะครับ นี่ครับครึ่งใบ ครึ่งใบจะยากสักหน่อยนึงนะครับฝึกบ่อยๆเพราะว่าครึ่งใบคนเราไม่เท่ากันนะครับ ครึ่งใบนะครับอีกทีนะครับครึ่งใบ หยุดหน้านะครับหยุดหลังครับ จำไว้ต้องหยุดหลังนะถ้าไม่หยุดหลังจะไม่ลงนะครับ ผู้สอนเองก็ไม่ค่อยหยุดหลังนะครับ ลืม <laughs> ไอสัตว์อ่ะและนี่ก็คือการใช้จุดกลางขาวเอาละต่อไปเป็นขอบขาวบ้าง ขอบขาวบ้างนะครับตั้งครับ7 8 3 4 5 8ครึ่งใบ นี่นะครับเห็นไหม นี่ครับ7 8จะตรงจมูกนะครับเห็นไหม3 4ครับ5 8ครับแล้วก็ครึ่งใบนะครับ ตัวนี้ผมใช้ขอบแล้วนะครับ ผมใช้ขอบแล้วนะครับ เอาดูนะครับใช้ขอบขาวนะฮะขอบขาวเนี่ยจะไปโดนลูกสีนะครับแล้วก็เหลือครึ่งเวลามันประกบอ่ะมันจะไปกบนะครับแล้วตรงนี้จะเหลือครึ่งหัวคิวนั่นก็คือ7/8นะครับ เห็นไหมเนี่ยใช้ขอบขาวนะครับ ต่อไปเป็น3/4นะครับ3/4 3/4เล็งไงเอากราฟิกครับ เห็นไหมใช้ขอบขาวนะครับไปโดนตรงนั้น ให้เหลือ1หัวคิวนะครับนั่นก็คือ3/4นะครับอย่าลืมหยุดหลังนะครับ ต้องหยุดหลังทุกครั้งนะครับ พลาดเอาใหม่นะครับ พลาดเอาใหม่ส่งคิวให้ smooth นะอย่าส่งกระแทกนะครับ3/4อีกทีนะครับ3/4นะครับหยุดหน้านะครับหยุดหลังส่งคิวให้ smooth นะครับ ส่งคิวให้ smooth นะครับเมื่อกี้ไม่ smooth แล้วกระแทก3/4ไปแล้วนะครับต่อไปเป็นอะไร5/8นะครับ5/8แทงยังไงดูกราฟิกครับเห็นไหมกราฟิกก็คือเอาขอบขาวครับเกือบไปโดนครึ่งใบนะครับเกือบโดนครึ่งใบนะ เห็นไหม ก็คือเกือบโดนกลางลูกเป้าอ่ะให้เหลือไว้1หัวคิวครับก่อนถึงลูกเป้า1หัวคิวครับก็คือ5/8นะครับ เห็นไหมก่อนถึงลูกเป้า1หัวคิวนะครับก็คือ5/8นะครับในกราฟิกอาจจะเขียนไว้ว่าห่างประมาณหัวคิวครึ่งหรือ2หัวคิวจากขอบขวานะครับแต่จริงๆแล้วใช้กลางขาว ใช้ขอบขาวครับไปโดนลูกเป้าก่อนถึงตรงกลางลูกใช่ไหมครับเป็น1หัวคิวนั่นคือ5/8นะครับอันนี้เป็นครึ่งใบครึ่งใบง่ายเลยก็แบ่งลูกนี้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับลูกเป้าครึ่งหนึ่งแล้วเอาขอบไปโดนส่วนของครึ่งนะครับก็คือขอบขาวเข้ากลางสีนั่นแหละนะครับมันก็คือครึ่งใบนะครับ ครึ่งใบนะครับเฮ้ยบางไปโทษทีครับ ไม่หยุดหลังอีกแล้ว ผู้สอนเองก็ไม่ยอมหยุดหลังเลยนะ นี่ครับครึ่งใบนะครับอย่าลืมนะครับขอบขาวเข้ากลางสีอย่าลืมหยุดหลังนะผมไม่ลืมเรื่อยนะครับ หยุดหลังอย่างนี้จะลงถ้าไม่หยุดหลังไม่ลงนะครับจำไว้นะครับ และนี่ก็คือสี่เหลี่ยมตบสยบมารโดยใช้กลางขาวและขอบสีนะครับเอ้ยกลางขาวและขอบขาวไอสัตว์พูดไม่ถูกอ่ะต่อไปจะเป็นเหลืองถึงดำโดยใช้จุดกลางขาวนะครับ ผมจะตบเหลืองถึงดำนะครับใช้กลางขาวเป็นหลักท่านผู้ชมดูให้ดีนะครับแล้วก็ตามกันไปนะครับตรงไหนไม่ลงก็เอาใหม่นะครับเพราะว่าผมไม่แม่นเลยนะครับต้องบอกก่อนนะผู้สอนนี่ไม่แม่นเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็มาตั้งครับแล้วท่านผู้ชมถามบอกว่าเอาแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าลูกไหนแม่ง78ลูกไหน34ลูกไหน58ลูกไหนครึ่งใบอ่ะ ผมจะขึ้นให้ดูนะครับผมจะใช้เหลี่ยมภูเขาแล้วกันง่ายดีนะครับเหลี่ยมภูเขาเนี่ย มันจะมีภูเขากลางภูเขาเตี้ยภูเขากลาง ภูเขาสูงและยอดเขานะครับท่านผู้ชมท่านผู้ดูจำลักษณะของภูเขาไว้ให้ดีแค่นี้พอแล้วนะครับเห็นไหมผมขึ้นนะเป็นภูเขานะเห็นท่านผู้ชมเห็นไหม ปลายภูเขาเนี่ยอันนี้เรียกเขาเตี้ยเพราะอะไรเพราะฐานขาวหลุมมันเตี้ยเห็นไหมมันชิดกันเลยเนี่ยฐานขาวมันเตี้ยก็คือ7/8ครับเห็นไหมง่ายๆเนาะ7/8กินเขียวทำไงก็กด6 นาฬิกาครับ เห็นไหม แรงไปนิด ลูกนี้อะไร อันนี้เหลี่ยมอะไรวัดเอาก็ได้ไงเขาเตี้ยเขาเตี้ย7/8นะครับ กด6 นาฬิกานะครับอย่าแทงแรงนะครับหยุดหลังให้ดีนะหยุดหลังให้ดีนะครับ หยุดหลังให้ดีนะครับถ้าไม่หยุดหลังไม่ลงนะครับ อันนี้คือใช้จุดกลางขาวทั้งหมดเลยนะครับอันนี้6 นาฬิกาเนาะ6 นาฬิกาหยุดหลังให้ดีนะฮะถ้าท่านผู้ชมไม่หยุดหลังมันจะไม่ลงนะครับ ต้องหยุดหลังทุกลูกนะครับ โอ้แรงไป อันนี้เหลี่ยมอะไรท่านผู้ชมดูสิเขาเตี้ยเห็นไหมถ้าเขาเตี้ยคือ7/8ใช่ไหมครับถ้าเกิดขยับอย่างนี้เขากลางก็3/4อันนี้เขาเตี้ยครับ7/8นะครับแทง7/8ได้เลยครับแทงไปที่ C นะครับนะแทงไปที่ C ให้ฟาดชิ่งนะครับซ้ายขวานิดนึงนะครับฟาดชิ่งกินชมพูนะครับไปครับ เบาเกินไปนะครับอ่ะลูกนี้โอ้โหลูกนี้ก็คือลูกที่บางกว่าครึ่งใบครับเห็นไหมถ้าครึ่งใบเนี่ยมันจะไปประมาณบ่ายสองนะครับแต่อันนี้เลยบ่ายสองไปแต่ไม่ถึงบ่ายสามก็คือครึ่งใบ เลยครึ่งใบเขาท่านผู้ชมเข้าใจไหม ขาวตรงชมพูเข็มนาฬิกาชี้ไปบ่ายสองเรียกว่าครึ่งใบ แต่อันนี้เข็มนาฬิกาก็คือหลุมอะเลยบ่ายสองไปครับเพราะฉะนั้นก็คือ เหลี่ยมเช็ดครับมีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับเช็ดข้างก็คือ3/8กับครึ่ง3/8กับ1/4นะครับเช็ดข้างนะแต่ถ้าเช็ดไปด้าน โทษทีครับผิดจุดถ้าเช็ดไปด้านหน้านะอันนี้เช็ดไปด้านหน้านะก็คือ3/8กับ1/4ครับ แต่ถ้าเช็ดไปด้านข้าง จะเป็น1/8กับฮิตนะครับ ถ้าผู้ชมยังไม่รู้ตรงนี้ต้องเข้าไปดูนะเพราะผมสอนไว้แล้วตรงนี้เช็ดไปด้านหน้านะครับก็คือบางกว่าครึ่งใบผมตีไปเลยครับ3/8นะครับแทงไว้ที่3/8ได้เลยครับ นี่ครับ3/8นะครับประมาณนี้ ไม่ดีพอนะครับไม่เป็นไรถือว่าลงเนาะ ถือว่าลงได้ไงไว้สัตว์ไม่ลง <laughs> เอาขาวไปหาดำเห็นไหมเหลี่ยมนี้อะไร7/8นะครับเป็นเขาเตี้ยเนาะ7/8เราเล็งเป็น7/8ได้เลยนะครับหยุดหลังให้ดีนะถ้าไม่หยุดหลังไม่ลงนะครับ นี่ครับ7/8นะครับ โอเคท่านผู้ชมเข้าใจแล้วเนาะคือการใช้กลางขาวแทงนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เอาต่อไปครับท่านผู้ชมจะใช้ขอบขาวบ้างแล้วนะครับสำหรับเหลืองถึงดำนะครับ อย่าลืมนะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมไม่หยุดหลังมันจะโอกาสลงน้อยนะครับถ้าหยุดหลังไม่ได้ให้หน่วงหลังนะดึงมาแล้วก็หน่วงหลังนิดๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคเนาะ ต่อไปเป็นการใช้ ขอบขาว ใช้ขอบขาวเล็งนะเอาขึ้นกราฟิกมาขอบขาวอันนี้เหลี่ยมอะไร วัดอ้าวนี่แหละเขากลางแหละไม่ใช่7/8นะครับอันนี้เขากลางเห็นไหมวัดปุ๊บจะเห็นไหมเห็นภูเขาเนี่ยฐานภูเขาลึกลงมาเห็นไหมครับก็คือ3/4ครับเอา3/4ครับใช้ขอบขาวแทงนะครับกดไปที่ C นะครับแล้วก็ซ้ายขวานิดนึงนะครับ นี่ครับขอบขาวไอ้สัตว์เอ้ยแทงไม่ดี โทษทีท่านผู้ชมมันไม่ปั่นเลยว่าเอาใหม่เนาะ ผมแทง C แล้วว่าแต่ว่าตอนปล่อยคิวแม่งกลายเป็น A ไปไง แป๊บนึงนะครับโทษทีนะครับ ผมแทง C เลยนะมันเสือกกลายเป็น A ได้ไงวะ วัดใหม่อีกทีครับเห็นไหมเขากลางนะครับ3/4นะครับแทงไปที่3/4ได้เลยครับกดไปที่ C ครับต่ำไปสักครึ่งหัวคิวก็ได้กันพลาดเนาะต่ำไปครึ่งหัวคิวนะครับ เห็นไหมต่ำไปครึ่งหัวคิวนะครับ เฮียแรงเกินอีก ไม่เป็นไร อย่าลืมนะเมื่อกี้ใช้กลางขาวนะครับเอาต่อไปนะครับผมจะใช้กลางขาวเหมือนเดิมนะครับลูกนี้ก็7/8เนาะเห็นไหม7/8เขาเตี้ยนะครับท่านผู้ชมเล็งไปที่7/8โดยใช้ขอบขาวเล็งนะครับเห็นไหมเอาขอบขาวไปประกบนะครับ ประมาณนี้ไอ้เหี้ยขอบขาวผมใช้ไม่เก่งก็โทษทีนะครับ โทษทีนะครับ
อันนี้ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าผมใช้กลางไอ้ขอบขาวไม่ถนัดนะครับก็จะฝืนนะก็จะลองใช้ท่านผู้ชมดูนะผู้ชมก็ต้องทำใจอยู่นะผมใช้ไม่เก่งเลยครับขอบขาว
7/8นะครับ ไม่ไหววะ ไม่มันไม่ไหววะสำหรับขอบขาวนะ ผมจะใช้ ท่านผู้ชมนะครับคราวนี้เราจะมาใช้ขอบขาวบ้างนะครับ เอาขอบขาวตบเหลืองถึงดำนะครับใครที่ชอบใช้ขอบขาวก็ดูนะครับก็ดีอะนะขอบขาวเป็นเหลี่ยมจริงนะครับ เป็นเหลี่ยมจริงนะครับเป็นจุดที่จะไปชบจริงๆนะครับคือไม่หลอกตานะครับขอบขาวนะครับอันนี้เหลี่ยมอะไรดูก่อน เห็นไหมเขากลางนะครับเขากลางคืออะไร3/4เนาะแล้วก็เล็ง3/4ครับเอาขอบขาวไปโดนสัดส่วนนั้นเห็นไหม เหลือ1หัวคิวนะครับกดไปที่ต่ำกว่า C นิดนึงนะครับต่ำกว่า C ครึ่งหัวคิวพอนะครับ โอ้ย โอ้โหยังโชคดีว่ะ แม่งกดต่ำครึ่งหัวคิวไม่พอนะท่านผู้ชม ต้องซักหัวคิวหนึ่งนะ อ่ะ ลูกนี้นะครับท่านผู้ชม ประมาณ3/4นะครับประมาณ3/4เนาะเพราะว่าเราวัดจากเข็มนาฬิกาไปนะครับเนี่ยประมาณ3/4นะครับ เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งครับผมดูก่อน ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยจะเป็นเขาเตี้ยใช่ไหมเนี่ยเขาเตี้ยนะครับเห็นไหมเพราะว่าฐานภูเขาอ่ะมันติดกับเขียวเลยใช่ไหมตรงนี้ก็คือเขาเตี้ยนะครับคราวนี้ลูกมันใกล้จัดเราจะเอา ขอบขาวไปโดนเขาเตี้ยเลยอะโอกาสไม่ลงมีนะครับโอกาสไม่ลงมีนะครับเพราะว่ามันใกล้กันนะให้ท่านผู้ชมทำแบบนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมเล็งไปที่กลางขาวไอ้กลางลูกเป้านะเห็นไหมครับกลางลูกเป้าแล้วก็ เอาขอบขาวครับไปโดนจุด7/8เข้าใจไหม เอาขาวเนี่ยไปโดนจุด7/8นะครับเอาขอบขาวนะครับไปโดนจุด7/8ได้เลยนะครับเพราะว่าเรามองเป็นเขาเตี้ยใช่ไหมเนี่ยเขาเตี้ยนะ การที่จะลงเขาเตี้ยได้ต้องแทง7/8ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเอาขอบขาวไปโดนนะอย่าไปเอากลางขาวไปโดนนะครับ เอาขอบขาวไปโดน7/8นะครับ ใช้ยึดไว้นะครับ มานี้ไอสัตว์ไม่ลงเฉย ทีนึงอีกทีนึงเพราะมันใกล้ตาไงนะมันใกล้ตามากเห็นไหมเราต้องใช้ขอบแทนนะเอาขอบขาวนะครับไปโดน7/8นะครับ มานี้ขอบขาวไปโดน7/8นะครับไก่ชิบหาย โอ้โหไม่ไหวขาวติดชิ่งเลยยอม อย่าลืมนะผมใช้ขอบขาวไม่เก่งเลยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมใช้ขอบขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ลูกนี้คือ7/8นะฮะเห็นไหมใช้ขอบขาวไปโดน7/8เห็นไหม โดนเต็มลูกให้เหลือแค่ครึ่งหัวคิวนะครับ น้ำเงินครับท่านผู้ชมน้ำเงินเป็นลูกเช็ดซึ่งผมยังไม่ได้สอนเนาะ ต้องท่านผู้ชมต้องเข้าไปดูเนาะว่าลูกเช็ดมี2แบบนะครับเช็ดหน้ากับเช็ดข้างนะครับอย่างนี้เช็ดข้างนะครับตีไปเลยครับ1/8นะ ไซส์ขวานิดนึงนะครับท่านผู้ชมเข้าไปดูนะเหลี่ยมเช็ดผมสอนหมดแล้ว อันนี้1/8นะครับ อันนี้อะไรฟูเลยโอ้โห นะฟูเลยนะครับเกือบเต็มใบนะฮะให้ท่านผู้ชมนะฮะเอาขาวไปประกบชมพูให้เกือบเต็มใบให้เหลือนิดเดียวนะครับ หยุดหลังให้ดีนะครับ โอ้โหไอสัตว์ ไม่ได้เรื่อง ผมบอกเลยว่าผมใช้ขอบขาวไม่ได้เรื่องนะครับแต่ถ้าใช้กลางขาวผมโอเคอยู่ โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยนะครับ เอาใช้ขอบขาวนะขอบขาวนะครับเล็งไปที่ชมพูนะครับหยุดหลังให้ดีนะครับแล้วเกือบเต็มใบครับ โอ้โหไอสัตว์ไม่ได้เรื่องจริงๆอะ ใช้กลางขาวได้ไหมไอ้เหี้ยใช้ขอบขาวไม่ลงเลยวะ เอาใหม่นะครับอ่ะใช้ขอบขาวเหมือนเดิมนะขอบขาวนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ตั้งเกือบเต็มใบเนาะขอบขาวนะครับเกือบเต็มใบนะ เกือบเต็มใบนะลงไปสิ ช่วย เฮ้ย ไม่ลงอีกแล้ว อ้าว ดำนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมลูกนี้7/8นะครับใช้ขอบขาวนะครับแทง7/8นะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับก็คือขอบขาวกับกลางขาวไปเลือกใช้เอาเนาะแต่ผมว่าแม่งใช้กลางขาวเอ้ยขอบขาวไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชม เพราะว่าแม่งผมฝึกแต่กลางขาวมาตลอดนะพอใช้ขอบขาวก็จะมึนๆหน่อยนะครับง่ายนะ ขอบขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหไม่ได้เลยว่ะผมมาขอบขาว แต่ผมก็สอนให้ผู้ชมรู้นะว่าต้องแทงตรงไหนนะครับ ขออีกทีว่าไอ้ขอบขาวมันอะไรวะเนี่ย3/4นะครับขอบขาว โอเคอุ้ยยาก แต่บางคนเป็นเรื่องง่ายสำหรับการใช้ขอบขาวนะบางคนนะคือใช้ขอบขาวจนชินไงก็เลยง่ายครับของผมยากเลยขอบขาวนะอันนี้ขอบขาวนะ3/4นะครับ โอ้โหเกือบไม่ลง แม่งยากจริงว่ะขอบขาวอ่ะน่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยเนาะใครชอบรายการอย่าลืมสนับสนุนรายการนะครับตามที่บัญชีนี้นะวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมจะได้ มีคลิปฟรีๆดูอย่างนี้นะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปเงินมาจ่ายค่าชั่วโมงเขาได้นะครับ ท่านผู้ชมซ้อมเยอะๆนะครับสำหรับสี่เหลี่ยมตบสยบมารเนาะ ซ้อมเยอะๆนะครับขอบขาวเนี่ยดีนะท่านผู้ชมขอให้ฝึกให้คล่องเท่านั้นแหละมันก็จะดีนะครับ อันนี้ผมใช้กลางขาวนะ พอใช้ขอบขาวสงสัยกูไม่ลงแน่วะ <laughs> ไม่ลงแน่ๆครับ เนี่ยใช้กลางขาวถ้าใช้ขอบขาวผมไม่น่าไปรอดนะ ทุยถ้าใช้ขอบขาวไปไม่รอดใช้กลางขาวจะไปรอดนะครับ เนี่ยใช้กลางขาวมัน control ง่ายหน่อยมันแล้วแต่คนชอบว่ะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมฝึกจนชินแล้วนะผมว่าขอบขาวดีกว่ากลางขาวอีกเนาะเพราะว่าเอาไปใช้กับลูกเช็ดได้เลยนะครับ อันนี้ผมถนัดกลางขาวไงแต่ผมก็พยายามจะฝึกขอบขาวอยู่นะท่านผู้ชมเพราะว่าขอบขาวมันดีจริงๆนะครับมันไม่หลอกตานะมันคือจุดตบจริงๆนะครับ เฮียพอใช้ขอบขาวไม่ลง <laughs> ทุย เพราะผมใช้ขอบขาวนี่หมาไม่เด็ก อีกทีสิวะขอบขาวนะครับ7/8ขอบขาว7/8ขอบขาวนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้จริงๆว่ะ ก็ต้องไปฝึกนะท่านผู้ชม7/8ขอบขาว โอ้โหเป็นเรื่องยากสำหรับผมอ่ะใครใช้ขอบขาวเก่งๆก็ดีใจด้วยนะครับ สำหรับผมแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยยากชิบหาย ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะ เอาขออีกสักอ่ะผมขอ2แดงเนี่ยโดยการใช้ขอบขาวทั้งหมดนะครับจะทำได้ไหมเนี่ยโอ้โห ขอบขาวนะครับ เล็งไปที่ขอบขาวกดไปที่ C นะครับ กดไปที่ C นะครับแล้วก็ต่ำไปสักครึ่งหัวคิวนะครับแล้วก็ซ้ายขวานะครับ โอ้โหเหี้ยยากแท้ว่ะ ไม่ไหวอ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะโอ้โหยากจริงว่ะขอบขาว ขอบขาวครับกดไปที่ C ครับต่ำไป1หัวคิวซ้ายขวานะครับ โอ้โหต้องไปฝึกนะท่านผู้ชม เอาขอบขาวอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย ไม่ถนัดไม่ถนัดเลยพูดตรง เอาขอบขาวนะครับเต็มใบเลยนะขอบขาวเต็มใบนะครับกดสกรูนะครับจุดหน้าจุดหลังให้ดีนะครับ หมาไม่แดก <laughs> ไอสัตว์ หมาไม่แดก ใครฝึกสำเร็จก็ลงคลิปมาอวดกันบ้างเนาะสำหรับใครใช้ขอบขาวเก่งๆเนาะโอ้โหไอ้เหี้ยยากแท้ ยากจริงๆอ่ะ ขอบขาวนะครับ โอ้โหมึงจะถอยไปไหนของมึง ขอบขาวนะครับ โอ้โหยอมครับอ่ะแล้วเจอกันใหม่ครับบายครับคุณผู้ชม